รวมสัตว์เทพที่มีพลังเหนือกว่ามนุษย์ จะมีอะไรบ้างไปดูกัน หนึ่ง ด้วงระเบิด มีพลังคือ ยิงน้ำเดือดออกจากก้น ด้วงระเบิดผสมสารเคมีในร่างกาย แล้วพ่นออกมาด้วยความร้อนถึง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ศัตรูโดนเข้าไป มีสะดุ้งแน่นอน สอง กั้งสายฟ้า กั้งสายฟ้าสามารถต่อยด้วยความเร็วเท่ากระสุนปืน หมัดของกั้งแรงจนทำน้ำเดือด และสร้างคลื่นกระแทกซ้ำอีก นักมวยปล้ำยังต้องแพ้ สาม หมึกสาย หมึกสายเปลี่ยนสีได้ในพริบตา พรางตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้เนียนสุดๆ แถมตัวนิ่มระดับเทพ มุดผ่านรูแคบๆได้ นินจาตัวจริงยังต้องยอม สี่ ปลาไหลไฟฟ้า ไฟฟ้าที่บ้านแค่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แต่นี่มัน หกร้อย โวลต์ ปลาไหลไฟฟ้าช็อตเหยื่อจนหมดแรงแบบไม่ต้องมีปลั๊กไฟ ห้า นกฮัมมิงเบิร์ด ปีกมันตีได้ถึง แปดสิบ ครั้งต่อวินาที บินนิ่งกว่าโดรน นี่แหละเทพแห่งการบิน ธรรมชาติสร้างสัตว์ฮีโร่ไว้เรียบร้อยแล้ว ชอบตัวไหนที่สุด คอมเมนต์มาเลย แล้วเจอกันในตอนต่อไป